สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ที่ศรัทธาธรรมะคำสอนของอาจารย์น้องไนท์ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราก็เป็นคนที่เข้าวัด แล้วก็ก็คือไม่บ่อยแต่ก็เป็นระยะระยะนะคะ เข้าวัดปฏิบัติ แล้วก็ฟังเทปธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา แล้วก็ ปฏิบัติอยู่บ้างนะคะ แต่น้อย แต่ทุกวันนี้ต้องมาปฏิบัติ ทำเป็นกิจวัตรเลยค่ะ ทำทุกวันปฏิบัตินั่งสมาธิทุกวันได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ก็นั่งนะคะ ก็การเห็นผลก็คือติดตามอาจารย์น้องไนท์มาเนี่ย มันมีความเจริญก้าวหน้าตรงที่ว่าเราเป็นคนขยันนั่งสมาธิจากที่เมื่อก่อนน่ะ สวดมนต์ค่ะ สวด สวดอย่างเดียว ขอแต่ ก่อนนอนยังไงก็ต้องสวด สวดมากสวดน้อย สวดเสร็จก็นอนเลย แต่ไม่เคยปฏิบัติ ไม่เคยนั่งสมาธิ อ่าค่ะ นอกจากไปวัดถึงจะไปนั่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามาอยู่บ้านก็คือไม่เอาเลย ไม่ได้ทำเลย ตั้งแต่ติดตามอาจารย์น้องไนท์มาเนี่ย จะนั่งเป็นประจำอะค่ะ ก็คือผลก้าวหน้าก็คือจากที่นั่งไม่ได้เลย ห้านาที สิบนาที กลายเป็น ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเงี้ยได้ค่ะ ก็คืออ่าอ่า ข้ามเวทนาได้บ้างบางครั้งอะค่ะ บางครั้งก็ไม่ได้ บางครั้งก็ได้อะค่ะ ก็คือ เอ่อ ก็แล้วก็อาจารย์น้องไนท์ก็จะสอนการเจริญปัญญาน้อมจิตด้วยอะค่ะ ไม่ได้นั่งเฉยๆเหมือนที่เราเคยไปนั่งอยู่ที่วัดนะคะ อันนี้ก็มีการเจริญปัญญาต่อเพื่อ ให้เราใช้ น้อมจิตเข้าไปแล้วก็ จะเกิดปัญญาวิเคราะห์หาเหตุต่างๆค่ะ ที่สามารถทำให้เราละวางปล่อยวางได้ในหลายสิ่งหลายอย่างอะค่ะ ก็อันนี้ก็คือที่ติดตามและศรัทธาอาจารย์น้องไนท์มา แต่จริงๆแล้วเริ่มต้นนะคะ ติดตามเมื่อสามปี สองปีที่แล้วอ่ะ รู้สึกว่าจะดูใน ติ๊กต็อก ผ่านตานะคะ ก็เห็นมีเด็กคนนึง เดี๋ยวก็เลื่อนมาเจอ เลื่อนมาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ปัดผ่านเลื่อนผ่านอยู่สองครั้งอะค่ะ ครั้งที่สามสะดุดคำสอนที่บอกว่า ธรรมะ อะไรนะ ที่บอกว่า จิตของคนเราอะ มักจะไหลสู่สิ่งที่ชอบใจ ใช่ อันเนี้ยสะดุดเลยค่ะ เพราะเข้าวัดฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนอย่างนี้อยู่เป็นประจำนะคะ ว่าให้เราอ่า อ่าอ่าอ่าให้เราเรียกว่าอะไรนะ ให้ ให้อบรมจิตอะค่ะ ให้รู้จักทวนกระแสโลก อันนี้เป็นธรรมะคำสอนตามแนวขององค์พุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะคะ ก็คือการ อบรมจิต ก็คือคนเราอะ มีกายกับจิตเนี่ยค่ะ คือจิตมาอาศัยกายอยู่ ดวงจิตมาอาศัยกายอยู่ เพราะฉะนั้นกายจะไปทำอะไรอ่ะ จิตจะสั่ง และจะชอบ ชอบทำในสิ่งที่จิตชอบ จิตมนุษย์ จิตคนเราอ่ะ จะไหลลงสู่สิ่งที่ชอบใจ ก็คือว่า บางคนอาจจะไม่มีการยับยั้งชั่งใจ ไม่ไม่สามารถทวนกระแสโลกได้ ชอบอันไหนก็ทำอย่างนั้นไปเลยเงี้ย แต่ธรรมะคำสอนเนี่ยพอเจอ ตัวเองก็สะดุดนะคะ ก็ใช่เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยติดตามมาเรื่อย ก็คือจริงๆ คนเราอ่ะ ในการที่จะไปทำอะไรที่ไม่ดี จิตนี่สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์น้องไนท์สอนน่ะถูกถูกแล้วค่ะ เพราะว่า ก็นี่ก็ติดตามมานาน แล้วก็เข้าใจธรรมะทุกข้อมีหลายธรรมะเลยที่อาจารย์น้องไนท์สอน ไปติดลองติดตามดูใน ช่องทาง นิรมิตเทวาจุติหลายช่องทางทั้งเพจทั้ง TikTok เนี่ยค่ะ YouTube ก็มีหมด อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นี่อันนี้ เกิดขึ้นกับตัวเองโดยตรงค่ะ จะได้เกิดการปฏิบัติต่อยอดกับตัวเองอะค่ะ อันนี้คือมันก้าวหน้าขึ้นเพราะตัวเองอะจะเป็นคนแค่สวดมนต์ธรรมดากราบพระไหว้พระจบ แล้วก็นอนแต่นี้ตอนทุกวันนี้ก็คือต้องนั่งสมาธิอะค่ะ เพราะอาจารย์น้องไนท์บอกว่านั่งสมาธิอะ นั่งสมาธิกรรมฐานช่วยเจริญปัญญา ช่วยปล่อยวางละวางได้อะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราทำให้เราเป็นทุกข์เราก็สามารถปลดปลดออกปรุงได้ทีละข้อทีละอย่าง อันนี้ก็เป็นแนวทางคำสอนขององค์พุทธะอยู่แล้วอะค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนลอง ปฏิบัตินำเอาธรรมะคำสอน ตามแนวทางของพุทธะที่อาจารย์น้องไนท์ได้นำมาเผยแพร่ได้มาทำกระจายค่ะ ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ แล้วจะเกิดผลกับตัวเองจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ